พันธุ์เพาะเมล็ดที่ รสชาติดีนะครับไม่ติดฝาดเลยนะครับตอนนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปอัปเดต อินทผลัมในสวนของผมนะครับหลังจากที่ผสมเกสรไป ต้นก็ 2 เดือนแล้วนะครับต้นก็เดือนกว่าๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มกัน ต้นนี้เลยนะครับเป็นต้นเพาะเมล็ด อายุ 3 ปี 1 เดือนนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ถือว่าการผสมเกสร ติดดีทุกจันทร์เลยนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เป็น เพาะจากเมล็ดนะครับท่านผู้ชม อันนี้แต่งลูกแล้วนะครับ แต่ต้นนี้รสชาติ พันธุ์เพาะเมล็ดที่ รสชาติดีนะครับไม่ติดฝาดเลยนะครับตอนนี้ ก็ออกมาประมาณ 8-9 จันทร์นะครับ แต่งลูกแล้วนะครับบางจันก็ยังไม่แต่งลูกนะครับท่านผู้ชม มาดูต้นนี้นะครับท่านผู้ชม อายุ1 ปี 8 เดือนนะครับต้นนี้ ถือว่าออก หลายจันนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นต้นที่ผสม เกสรเป็นต้นแรกของสวนเลยนะครับ ที่ ผสมเกสร ต้นปีนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็น ต้นแรกนะครับ ของสวนที่ผสมเกสรไปนะครับ ต้นนี้อายุ 1 ปี 8 เดือนนะครับ ออกจันทร์แล้วนะครับท่านผู้ชม ประมาณ 5-6 จันนะครับ 7 จันนะครับ นับดูแล้วก็ 7 จันครับต้นนี้ อายุแค่1 ปี 8 เดือนนะครับ เป็นพันธุ์เพาะเมล็ดนะครับ ไม่ทราบว่ารสชาติจะดีไหมนะครับท่านผู้ชมก็ออก จันเป็นปีแรกนะครับ ต้นนี้จันออกมาเยอะมากนะครับทั้งหมดก็14จัน แต่ว่า ร่วงนะครับ ลูกนี้ ร่วงไปเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ต้นนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์พอนะครับเพราะว่า จันออกมาเยอะเกินไปอาจจะทำให้ลูกร่วงนะครับ ต้นนี้ก็อายุ3 ปีนะครับเป็นเพาะเมล็ด ก็ออกเป็นปีแรกนะครับ ก็ผสมเกสรไปแล้ว น่าจะ เกือบ2 เดือนครับท่านผู้ชม ไม่ทราบว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเพราะว่าต้นนี้ก็ออกเป็นปีแรกนะครับ ก็คอยติดตามดูว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้นนี้ก็เป็นเพาะเมล็ดเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม ออกเป็นปีแรกนะครับ ต้นนี้เป็นต้น ใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ สำหรับพันธุ์เพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชม ออกเป็นปีแรก เช่นเดียวกันนะครับ จันนี้ผสมเกสรไปวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ถือว่าเป็นจันแรกของต้นนะครับที่ผสมเกสร ครับ เป็นปีแรกด้วยครับที่ ออกจันนะครับ ว่าแต่งลูกแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เป็นเพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับ ออกจันทร์เป็น ปีแรกนะครับต้นอายุ3 ปีนะครับท่านผู้ชม ผสมเกสรไปวันที่ 21 นะครับ มกราคม 2565 นะครับ ได้2 เดือน นิดๆนะครับ2 เดือนกับ 2 วันนะครับท่านผู้ชม ลูกก็เริ่มโตนะครับ ยังไม่ทราบรสชาตินะครับต้นนี้ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งออกเป็นปีแรกนะครับ นี่ก็แต่งลูกแล้วนะครับก็มีอีกจันที่ ออกจันมาพร้อมกันนะครับแล้วก็ผสมเกสรพร้อมกันครับท่านผู้ชม ผมแต่งลูกห่างๆนะครับท่านผู้ชมเว้นระยะไว้เยอะนะ พอโตขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มเบียดกันแล้วนะครับ ก็มาดูต้น นี้นะครับเป็นต้นอินทผลัมที่ออกจันทร์เป็นปีที่2นะครับเป็นพันธุ์เพาะเมล็ดเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ในปีที่แล้วออกไป1จันทร์นะครับ ลูกโตมากนะครับ ปีที่แล้ว ลูกโตเท่ากับ ไข่ไก่นะครับ เบอร์4เลยนะครับ แต่ปีนี้ออกมา9จันทร์นะครับ ทราบว่าจะโตเท่ากับปีที่แล้วหรือไม่นะครับคุณผู้ชม ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เป็นระยะนะครับส่วนต้นนี้ ก็ยังไม่แต่งลูกนะครับ อันนี้แต่งลูกแล้วนะครับ ลูกก็เริ่มโตนะครับผู้ชม ต้นนี้นะครับจงเป็นพันธุ์เพาะเมล็ดอีก ต้นหนึ่งนะครับที่รสชาติดีนะครับ แต่ปีที่แล้วนี่ ร่วงหมด ทั้ง3จันทร์นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่2ที่ออกจันทร์นะครับ ติดตามดูว่า ปีนี้จะลูกจะร่วงทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ก็ออกมา ประมาณ9จันทร์นะครับต้นนี้ ต้นนี้ส่วนต้นนี้นะครับก็ออกเป็น ปีแรกเช่นเดียวกันนะครับ อายุ3ปี นะครับ อันนี้แต่งลูกแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เอามาดูต้นนี้นะครับออกลูกเป็นปี ที่2นะครับคุณผู้ชม จันนี้ผมก็ให้ทดลองเปรียบเทียบนะครับ จันนี้จะไม่แตกลูกจะไม่แต่งลูกนะครับคุณผู้ชม ส่วนจันนี้แต่งลูกนะครับ ว่า ลูก จะโตกว่ากันหรือไม่นะครับ แต่ต้นนี้รสชาติไม่ดีนะครับคุณผู้ชม ถือว่าติดฝาดนะครับ แต่ปล่อยให้สุกนะครับ ลูกจะมีรสชาติ หวานนะครับคุณผู้ชม ต้นนี้ก็เป็น เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ พันธุ์ซักลูนะครับท่านผู้ชม ก็ออกลูกออกจันเป็นปีที่2นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยลูก เล็กนะครับออกมา3จันนะครับ ปีนี้ ลูกจะโตไหมนะครับปกติแล้ว พันธุ์ซักลู ลูกจะโตนะครับท่านผู้ชม ลูกใหญ่พอสมควรนะครับ แต่มาลองดูว่าปีนี้ ลูกจะโตกว่าปีที่แล้วหรือไม่นะครับ ออกมา7จันนะครับปีนี้ ถือว่า เยอะอยู่นะครับแต่ว่าต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อายุ3ปี เช่นเดียวกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็น พันธุ์อัมเอสดาหาร เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ อันนี้ผมซื้อหน่อมาปลูกนะครับท่านผู้ชม อายุก็3 ปีเช่นเดียวกันนะครับ ต้นนี้ก็ มาพิสูจน์กันนะครับว่า เป็นพันธุ์อัมเอสดาหาร แท้หรือไม่แท้อย่างไรนะครับก็ ออกลูกเป็นปีแรกนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อัมเอสดาหาร แท้ตามที่ทางสวนเขาขายให้ผมหรือเปล่านะครับ ก็มาคอยดูกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์บาฮีนะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะครับ ผสมเกสรตั้งแต่วันที่2นะครับ กุมภาพันธ์65นะครับ พอออกเป็นปีแรกนะครับก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ละจันทร์ ส่วนต้นนี้นะครับชมก็เป็นพันธุ์ บาฮีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับออกลูกเป็นปีที่2นะครับท่านผู้ชม พันธุ์บาฮีต้นนี้นะครับรู้สึกว่าก้านจันทร์เขาจะ ใหญ่นะครับแล้วก็ยาวด้วยนะครับ ก้านเขาใหญ่นะครับ ก็ยาวกว่าทุกต้นนะครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นเพราะว่าต้นนี้ เตรียมหลุมก่อนปลูกดีนะครับ แล้วก็ เป็นพันธุ์ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่ ต้นใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ แม้แต่หน่อนะครับ ก็ยังแทงจันทร์นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ผม เหลือไว้3หน่อนะครับ แต่ละหน่อนี่ ออกจันทร์ทุกต้นนะครับท่านผู้ชม อีกหน่อนึงก็ออกจันทร์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็น อเมดดาฮานนะครับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชม แทงจันทร์มาจันทร์เดียวด้วยนะครับปีนี้ครับ ก็มาลองติดตามดูว่ารสชาติ จะเป็นอย่างไรนะครับต้น พันธุ์อเมดนะฮะต้นนี้นะครับซึ่งออกมาจันเดียวนะครับท่านผู้ชม ว่ารสชาติจะ หวานไม่ติดฝาดเหมือน ที่เขาพูดกันหรือไม่นะครับ ต้นนี้ก็เป็น เพาะเมล็ดเช่นเดียวกันนะครับออกเป็น ปีแรกครับ ออกมา3จันนะครับ ต้องติดตามดูว่ารสชาติ ของ ต้นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมก็ได้รับชมไปแล้วนะครับว่า ในสวนของผมหลังจากที่ ผสมเกสรไป แล้วนะครับ บางต้นก็2 เดือนนะครับบางต้นก็เดือนกว่านะครับท่านผู้ชม ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เป็นระยะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไปเป็นแค่นี้นะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ